สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ใน Roblox ครับในแบบที่ชื่อว่า Pizza Factory Tycoon นะฮะ map นี้เนี่ยมันจะให้เรานะครับทำเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารก็คือพิซซ่านั่นเองครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ อันนี้เดี๋ยวนะผมเข้าไปแล้วแหละทีนึง ตอนนี้ร้านนี้ก็จะเป็นของผมแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมมี ที่ผลิตพิซซ่าแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์นะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนนะ นี่มันคืออะไรเนี่ยลองเก็บดูครับ อ๋อ ตอนนี้ครับก็จะเก็บแล้วก็จะได้เงินนะครับทุกคน เก็บไปก่อนโอ้แต่ว่าถ้าเกิดเรามานั่งเก็บอย่างนี้นี่ผมว่าไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองค่อยๆเล่นกันดูครับทุกคน ถ้าอย่างนั้นครับเดี๋ยวเราต้องลอง up กันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับร้านพิซซ่าของเราตอนนี้นี่คือยังไม่มีคนเลยนะ เพิ่งเริ่มธุรกิจนะครับ ยังไม่มีคนมากินเลยนะครับสักกับคนเดียว และพิซซ่าของเราก็หน้าตายังแบบไม่ได้เรื่องเลยนะเฮ้ยนี่เริ่มเป็นพิซซ่ากลมๆมาแล้ว เหมือนกับมีวงกลมกับสี่เหลี่ยมนะตะกี้ คราวนี้ลองซื้อตรงนี้เพิ่มหน่อย เริ่มใหญ่ขึ้นครับ เริ่มใหญ่ขึ้น อ๋อ นี่ไง นี่ไง คราวนี้ครับมีบีบซอสมาด้วย นี่มีเป็นแบบซอสมะเขือเทศนะ โบ๊ะเข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชม ได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นนะ จากเดิมใน50ใช่ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นรู้สึกจะเป็น100 คราวนี้ตรงนู้นมันใช้อยู่650ครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เหยียบเพิ่มดูนะฮะ เดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอก <laughs> ขึ้นมาเหยียบบนสายพานอาหารนะ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งมีข่าวกันอยู่นะครับ น้องที่ทำงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คนดังอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วคนนั้นก็มายุ่งย่างอะไรกับบ้านของเราเนี่ย เอ้ย นี่เริ่มมีแบบ สีสันเริ่มน่ากิน แล้วเข้าไปอยู่ในเตาไฟไม่เป็นไรไงน่ะ <laughs> เอ้ยเขามาเก็บของเราได้ด้วยเหรอ เอาเขามาเก็บของเราเฉยเลยงั้นเราก็ไม่ได้ตังค์สิ คราวนี้เมื่อสักครู่ครับ ผมเห็นเขาเก็บของเราไปแล้วฮะ อันนี้ไง อ๋อ มันมีไอคนเนี้ยมีเชฟอยู่ฮะ มีเชฟคอยเก็บอยู่ เดี๋ยวเราลองแย่งเชฟเก็บได้ไหม ลอง ฮึบ ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้ตังค์เลยถ้างั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์นะครับ แล้วก็สร้างร้านอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ครับร้านของผมเนี่ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะ นี่ฮะ และนี่แหละครับคือร้านของผมครับที่อดทนเล่นมาตั้งหลายชั่วโมงนะฮะ และตอนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมร้านกันก่อนครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่นั่งด้านนอกนะครับ เผื่อสนใจนะครับมานั่งรับลมข้างนอกนะฮะก็เชิญมานั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับแอร์เย็นฉ่ำที่อยู่ด้านในฮะ มีโต๊ะหลากหลายให้นั่งครับ ไม่ว่าจะมาคู่นะฮะมาเป็นหมู่เป็นคณะ มาเดี่ยวมาคู่มาได้หมดเลยนะครับผมนี่เลย แล้วก็หน้าพิซซ่าครับก็มีนี่เลยฮะ มีให้เลือกมากมายหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ แล้วเรานะครับก็มีพนักงานนะครับที่เพียบพร้อมนะฮะเพียงพอสำหรับการบริการลูกค้าอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม แล้วทางด้านในครัวของเรานะครับท่านผู้ชมก็มีเชฟฮะคอยดูเรื่องอุณหภูมินะครับ แล้วก็ควบคุมระดับมาตรฐานของอาหารนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแล้วนี่คือ signature ของร้านเลยครับ พวกนี้ฮะ พวกนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรานะครับ สามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับ เราสามารถตกแต่งหน้าตานะครับ ให้มันเป็นแบบนี้ได้นะฮะแล้วแต่นะครับว่าใครต้องการหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็เลือกมาที่นี่เลยครับ เข้าไปที่ edit ตรงนี้ครับเปิบเข้าไปเลือกไปที่ create ฮะ นี่ครับแล้วก็เลือกพิซซ่าหน้าที่เราต้องการที่จะเป็นคอลเลกชันของร้านเราเองนะฮะก็เลือกได้เลยนะครับ นี่ฮะผมก็เลือกใส่ไปเลยครับ นี่ใส่ไปเยอะๆเลย อย่างนี้ฮะก็ดูน่ากินแล้วนะครับ สูงสุดนะครับสามารถใส่ได้4ชนิดนะฮะบนหน้าพิซซ่าของเรานะฮะแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยครับ กดติ๊กถูกตอนนั้นเสร็จปุ๊บก็มาตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้จะเป็นหน้าอะไรดีเนี่ยเป็นแฮมนะครับ ผมเด็ดเป็นมาเป็นแฮมละ โอเค ผมจะตั้งชื่อนี้แล้วกันครับแฮม03ครับคือผมก็ไม่รู้แหละว่าจะตั้งชื่ออะไรดี ก็ตั้งชื่อไปตามนี้แล้วกันครับปุ๊บเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเนี่ยแฮม03ของเราอยู่นี่แล้วนะฮะ ตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้เราสามารถนะครับเลือกที่จะทำหน้าพิซซ่านะครับที่เป็นแบบฉบับของเราเองได้นะครับ จะได้แบบเป็น signature ของร้านเรานั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ต่อไปนะครับตรงนี้ครับเป็นที่เก็บนะฮะพิซซ่าของเราตามที่เราได้รังสรรค์ไว้นะฮะท่านผู้ชม แล้วส่วนตอนนี้ครับในร้านเราเนี่ยก็ยังมีห้องน้ำนะครับให้ลูกค้านะฮะใช้บริการครับล้างมือล้างหน้าล้างปากล้างอะไรให้หมดเลยนะฮะแล้วก็มีห้องส้วมให้ด้วยนะครับเผื่อลูกค้ากินร้านเราแล้วมันขี้แตกขึ้นมานะฮะมันจะได้มีที่ปลดปล่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคเราขึ้นไปดูที่ชั้น2กันบ้างดีกว่าครับชั้น2เนี่ยโอ้ก็จะเป็นโซนหวานๆนิดนึงนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับโต๊ะแบบมาเป็นแบบหลายๆคนมาเป็นแบบครอบครัวนะฮะแล้วก็มีโต๊ะแบบมากับเพื่อนนะ2คนมากับคู่รักนะครับโอ้โหหวานแหววกันเลยทีเดียวฮะแล้วนี่ครับคือออฟฟิศของเราก็คือห้องของเราเองนะครับผู้บริหารนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถดูนะครับว่าตรงนี้ มีพนักงานนะครับทั้งหมดอยู่กี่คนตอนนี้นะครับก็จะมีนี่ครับเชฟนะฮะแล้วก็จะมีพนักงานนะครับมีแคชเชียร์นะครับ3แล้วก็ คนคุมเครื่องนะฮะผลิตพิซซ่าของเราอีก1คนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถอัปเกรดได้หรือเปล่านะแต่สามารถเลือกให้เป็นผู้หญิงผู้ชายได้ด้วยนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาเชฟแบบไหนมานะครับทุกคน มาดู gem กันหน่อยนะครับ gem ตรงนี้เนี่ยสามารถได้มาจากลูกค้านะครับทุกคนได้มาจากลูกค้าในเวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการของเรานะครับไม่ว่าจะมากินที่ร้าน หรือว่ามานอนตายแบบนี้ <laughs> นะครับ ก็จะได้ gem นะครับ แล้วก็เงินตรงนี้ของเราก็ได้มาจากเครื่อง machine ของเราตรงนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาละคราวนี้เดี๋ยวผมจะอัปเกรดต่อแล้วครับ คือมันยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ แล้วห้องนี้เนี่ยคือห้องนะครับที่เราจะสามารถขับมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ ออกไปข้างนอกได้นะฮะท่านผู้ชม โดยการกดมาที่ตรงนี้เลยตัว E ตรงนี้ฮะมับเข้าไป เอ๊ะ แต่ปกติเนี่ย ประตูตัวนี้จะเปิดได้นะ อ้าว สงสัยมันบั๊กครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขี่ออกข้างหน้าร้านก็ได้ฮะ มาออกมาหน้าร้านเลย ขี่อยู่ในร้านนี่แหละเอามา นี่ฮะ โอ้ เร็วด้วยนะมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ แล้วคร่าวๆนะครับ กับการทำร้านพิซซ่าของเรานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ย ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าต้องการให้เล่น map ไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเกิดสนใจหรือว่า map นั้นสนุกเนี่ย ผมจะเอามาทำคลิปให้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า map นั้นไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้นะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ